ความรู้ที่เรามีมานะว่าเราจะใส่ผ้าเบรกยังไงเอาดูเอา เห็นไหมครับ นะครับนี่นักเรียนเรานะกำลังทดลองใส่ ผ้าเบรกอยู่ ออกแรงแล้ว มือไม้เริ่มสั่นแล้ว เอาละเป็นไงครับ ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วโอ้โหเก่งมาก ออกแรงนิดนึง อีกนิดนึงสุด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  สุดเอาละ เข้าไหมเข้ายังหนีบมือหรือยัง ยังนะยังไม่เจ็บยังไม่โอ๊ย อาจารย์ใช้ยังไงเทคนิคนะครับดูนะ ถอดใช่ไหม อ้าว อาจารย์ไม่เห็นอาจารย์ออกแรงเลย ก็ไม่ต้องออกแรงครับตามลงเทคนิคใช่ไหม เวลาใส่ ใช่ไหม เวลาใส่เราก็ใส่สปริงให้เรียบร้อย อันนี้สดๆนะสดๆนะ แล้วเราก็ดูด้านกลม กับด้านแบนให้ถูกนะ นี่นะด้านแบนใช่ไหม เห็นนะ เนี่ย ออกแรงไหม